ลัคนาราศีสิงห์ดาวอังคารเกษตราธิบดีท่านจะมีดวงด้านการงานที่โดดเด่นที่สุด งานเจริญก้าวหน้ามีโชคจากหลักทรัพย์นะได้เงินด้วยนะครับดาวพระพุธเกษตราธิบดีท่านจะมีโชคการเงิน การลงทุนแล้วก็โชคลาภแบบฟลุกๆครับดาวอาทิตย์ราชาโชคท่านจะทำสิ่งใดก็มักมีคนช่วยเหลือมีโชคความสำเร็จรอท่านอยู่ครับคำพยากรณ์เต็มๆนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านครับช่องชุติเดชโหราศาสตร์นะครับการพยากรณ์ดวงรายเดือนในเดือนนี้เดือนมิถุนายน 2567 มีดาวย้ายอยู่เยอะนะครับมีดาวตำแหน่งที่ดีมากๆอยู่3ดวงครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณงามๆครับสำหรับท่านผู้ชมที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำช่องพยากรณ์ดวงรายเดือน12ลัคนาราศีให้กับท่านต่อไปครับ เดือนนี้มีดาวเด่นๆนะครับดาวพระอังคารย้ายนะครับวันที่2มิถุนายนครับย้ายแล้วมาครองตำแหน่งที่ดีมากๆเรียกว่าเกษตราธิบดี มีเรื่องดีๆทุกราศีเลยนะครับ2เรื่องไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาวันที่10มิถุนายนครับดาวพระพุธย้ายนะครับครองตำแหน่งที่ดีต่อเนื่องเรียกว่าเกษตราธิบดีส่งผลเรื่องดีๆสำหรับท่าน2เรื่องแต่ละราศีนะครับ ทางนี้ต่อมาวันที่14มิถุนายนครับดาวพระศุกร์จรย้ายมาอ่อนกำลังลงนิดนึงครับ มีหลายราศีมีเรื่องที่ต้องย้ำเตือนระมัดระวังอยู่นะครับติดตามกันได้แล้วก็วันที่15มิถุนายนครับดาวพระอาทิตย์ย้ายมาครองตำแหน่งเด่นที่เรียกว่าราชาโชคนะโชคแบบพระราชากันเลยนะครับแต่ละลัคนาราศีมีเรื่องดีๆรออยู่นะแล้วก็18นะครับดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยนะครับย้ายมาอยู่ ตำแหน่ง อีกหนึ่งครั้งนะครับมาอยู่ที่เรือนของราศีมังกรนะครับมีเรื่อง ดีๆรออยู่นะหลายราศีเลยนะครับทุกราศีด้วยแล้วก็วันที่27มิถุนายนครับดาวพระพุธย้ายอีกครั้งย้ายเรามา ตำแหน่งปกติแล้วนะครับก็มีเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังแต่ละราศีไม่เหมือนกันนะครับ ถือว่ามีดาวย้ายตำแหน่งที่ช่วงเวลาวันที่ 10-14 เนี่ยเป็นดาวที่เข้มแข็งทั้ง3ดวง6เรื่องครับใครที่ ได้บุญภาวาสนาส่งเนาะมาเกิดในช่วงวันที่ 10-14 ต้องบอกว่าดวงชะตาเข้มแข็งนะครับดวงชะตาค่อนข้างจะราบรื่นชีวิตเอาต้องบอกน่าอิจฉานะครับเป็นอภิชาตบุตรได้เลยสำหรับคำพยากรณ์เต็มๆนั้นเชิญรับชมรับฟังแต่ละลัคนาราศีกันได้เลยครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับหรือท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ดูที่ราศีสิงห์นะดูที่ช่วงวันเกิดนะครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่17สิงหาคมถึงวันที่16กันยายนโดยประมาณครับก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีสิงห์ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาท่านเองคือดาวพระอาทิตย์ครับตัวแทนดาวคือเลข1 พิมพ์เลข1รัวๆ9ตัวครับเลข9คือดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับท่านเองครับและท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความรักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาววาสนา เดือนนี้มีการจรย้ายราศีหนึ่งครั้งแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับช่วงต้นนะช่วงที่1ถึง14มิถุนายนครับดาวพระอาทิตย์ดาววาสนาคุณก็ยังครองตำแหน่งที่ดีอยู่นะว่าองค์เกณฑ์นะก็ อุจจาภิมุขดาวเพิ่งจะลงมาจากตำแหน่งอุดนะก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับตำแหน่งเข้มแข็งนะอยู่ที่เรื่องการงานด้วยวาสนาคุณจะเด่น ที่สุดนะครับเรื่องของหน้าที่การงานการทำมาอาชีพนะถือว่าดีมากๆครับช่วงนี้ กรรมะในเรื่องของวาสนาหมายถึงการกระทำครับทุกการกระทำมักจะมีความราบรื่นมีความสำเร็จรออยู่ทั้งการใช้ชีวิตในบ้านการทำงานการติดต่อประสานงานก็มักได้รับความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์ดาววาสนาคุณจะย้ายอีกครั้งนะครับยกเข้ามาครองตำแหน่ง ที่โดดเด่นเช่นกันครับเรียกว่าดวงราชาโชคนะโชคแบบพระราชากันเลยนะครับดาววาสนาตำแหน่งนี้เนี่ยมองว่าจะดีขึ้นแทบจะทุกเรื่องนะครับทำกิจงานการใดก็แล้วแต่อยู่ที่เรือนลาภะด้วยนะครับมี โชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภจากการลงทุนที่มีความรู้ความสามารถหรือว่าโชคลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีนะดวงชะตาค่อนข้างจะเปิด1เดือนนะครับนับจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ท่านี้ดูที่ดาวพระอังคารประกอบอีกครั้งนะครับซึ่งพระอังคารตั้งแต่วันที่3มิถุนายนถึงสิ้นเดือนนะครับ ประมาณเดือนครึ่งเนี่ยดาวพระอังคารก็ยังครองมาตรฐานที่ว่าจุลจักรมาอยู่ที่เรือนมรณะนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับหมายถึงว่า ช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางมากขึ้นนะหรือว่าได้เกี่ยวข้องได้ติดต่อ กับคนในครอบครัวหรือว่าเครือญาติมากขึ้นแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยในการเคลียร์ใจแก้ปัญหากันนะครับก่อนหน้านี้ที่อาจจะติดขัดไม่เข้าใจกันเรื่องของสมบัติหลักทรัพย์ที่ดินพันธสถานอาคารอะไรก็แล้วแต่จะคุยกันแล้วก็เคลียร์ใจกันได้ ช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่ มีความประสงค์ตั้งใจอยากจะขาย หลักทรัพย์ขายได้นะครับได้ราคาที่ดีถูกใจคุณบางท่านมองหาแผนในการซื้อนะซื้อบ้านรถยนต์ที่ดินช่วงนี้ซื้อแล้วจะได้ของดีเดี๋ยวว่าเสริมดวงชะตาของคุณนะครับถือว่าดวงชะตาค่อนข้างเปิดนะครับท่านี้มีบางช่วงบางเวลาต้องระมัดระวังครับ ช่วงที่ 12 13 ครับช่วงนี้ระมัดระวังดูแลสุขภาพตัวเองครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะอุบัติเหตุทางภัยทางน้ำนะครับ23ถึง22ถึง23ครับช่วงนี้ดูแลบุตรหลานบริวารให้ดีอาจจะไม่สบายหรือว่าสร้างปัญหาให้นะครับอีกช่วงหนึ่งครับช่วง 26 27 ครับช่วงนี้คุณ ดูแลคนในบ้านต่างเพศหรือว่าใครมีแฟนดูแลแฟนให้ดีอาจจะ ไม่เข้าใจกันหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้เช่นเดียวกันนะครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับเดือนนี้ย้ายราศีอยู่1ครั้งแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับช่วงต้นช่วงที่1ถึง14มิถุนายนครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์ก็ยังครองมาตรฐานเดิมนะที่ว่าเกษตราธิบดีนับจากช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับการงานดีแน่นอนครับดีเป็นอย่างยิ่งดีมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานมีโอกาสเจริญก้าวหน้า ทำงานอาชีพทำมาค้าขายต้องบอกว่า ต้องเหนื่อยนิดนึงนะแต่ยิ้มได้เนาะรายได้ถือว่าสูงมากนะครับมาอยู่ที่เรือนกัมมะโดยตรง งาน คุณจะดีที่สุดในรอบ1ปีแล้วก็ใน12ราศีด้วย งานประจำงานบริษัทช่วงเวลาที่ดีครับขยันได้เต็มที่ผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ความก้าวหน้าช่วงเวลาของการพิจารณาความดีความชอบเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะครับในตลอดเดือนนี้เลยนะต้องบอกอย่างนี้โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์โดดเด่นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับในช่วงดูดาวประกอบก่อนนะครับช่วงต้นเดือนก็ยังมองว่า ยังมีดาวพระพุธนะอยู่ที่เรือนกัมมะด้วยนะครับมักจะมีโชคลาภลาภผลรายได้พิเศษหรือว่า ผลประโยชน์ของกำนันสินน้ำใจก็มีนะในการทำงานช่วงต้นเดือนค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับต่อมาช่วงครึ่งเดือนหลังครับดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนการงานคุณจะย้ายราศีอีกครั้งยกเข้ามาครองมาตรฐานปกตินะ มีกำลังนิดนึงครับเรียกว่าจุลจักรนะอยู่ที่เรือนลาภะงานก็ยังคงดีนะครับแต่ดีในลักษณะที่ว่า อาจจะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนมากขึ้น บางท่านก็ได้พบปะ ผู้คนเรื่องของการเจรจาสื่อสารมากขึ้นแล้วเห็นโอกาสช่องทางงานใหม่รายได้พิเศษบางครั้งเลยว่าได้งานมาเป็นลาภผลนี่ใครทำมาค้าขายหมายถึงคำสั่งซื้อใหญ่ๆออเดอร์ใหญ่ๆนะ มาเป็นลาภผลให้กับคุณเนาะเป็นผลประโยชน์ผลตอบแทนที่พิเศษมากๆนะครับงานประจำมองว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะ หยิบยื่นโอกาสนะแต่เป็นการงานก่อนนะครับแล้วถึงจะได้การเงินนะหรือบางครั้งเรื่องของสิทธิประโยชน์หรือว่าความดีความชอบด้วยนะครับส่วน เรื่องของดาวประกอบนะเจ้าเรือนสุภาครับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะครับตั้งแต่วันที่3มิถุนายนดาวพระอังคารครองเกษตราธิบดีด้วยนะครับเรื่องของการแข่งขันผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายหนุนหลังคุณเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสเติบโต หรือว่าบางท่านได้พัฒนาความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยเห็นโอกาสนะในเรื่องของงานที่ดีขึ้นนะบางท่านได้ขยับขยายหน้าที่การงานในลักษณะที่สูงขึ้นด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีครับตลอดทั้งเดือนแล้วก็เดือนครึ่งนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์การงานถือว่าโดดเด่นเป็นอันดับต้นๆของ12ราศีด้วยนะครับส่วนท่านใดที่กำลังหางานทำว่างงานอยู่นะมาดูดาวประกอบช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าเดินเร็วด้วยนะครับดาวเดินเร็วจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยต้องบอกว่า ท่านใดที่ว่างงานอยู่นะครับมีโอกาสสูงครับจะมีงานให้ทำช่องทางอาชีพให้เลือกเป็นงานที่ดีแล้วก็ส่งเสริมความก้าวหน้าคุณในระยะยาวด้วยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าสู้ให้เต็มที่นะเป็นกำลังใจให้ข่าวดีรอท่านอยู่ครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินการหารายได้แล้วก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่2ครั้งแบ่งเป็น3ช่วงเวลาครับช่วงต้นต่อเนื่องจากช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับวันที่1ถึง10มิถุนายนช่วงนี้ดาวพระพุธนะครับมาตรฐานเดิมนะครับอยู่ที่เรือนกรรมะ การงานอิงกับเรื่องของงานโดยการเงินอิงกับการงานโดยตรงครับช่วงนี้งานประจำถือว่าการเงินปกตินะครับส่วนการทำมาค้าขายช่วงนี้อยู่ที่ตัวคุณเองแล้วนะครับถ้าทำให้เต็มที่ขยันให้มากนะ ยิ่งมากยิ่งได้เงินมากนั่นเองนะครับ การงานช่วงนี้ถือว่าคล่องตัวนะครับต่อมาวันที่11มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณย้ายแล้วนะครับยกเข้ามาครองตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีนะเป็นอยู่ที่เรือนลาภะด้วยนะครับยาวๆไปจนถึง27มิถุนายนการเงินคุณจะดีเป็นยิ่งดีที่สุดในวงรอบ1ปีนะเด่นที่สุดใน12ราศีด้วยการเงินในเรือนลาภะเนี่ยหนึ่งเลยนะครับรายได้พิเศษเข้ามา รายได้การเงินจากการลงทุนจากการประกอบสัมมาอาชีพบริหารความเสี่ยงต่างๆได้หยิบจับเงินก้อนเลยนะครับเรียกว่ามีโชคลาภเป็นการเงินแปลตรงตัวเลยนะครับ งานการลงทุนดีครับธุรกิจส่วนตัวดีเด่นมากๆรายได้พิเศษเข้ามาโชคลาภการลงทุนเช่นนี้ต้องบอกว่า รอฟังข่าวดีได้เลยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับต่อมาช่วงที่27มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคุณย้ายอีกครั้งนะครับยกเข้ามาครองอยู่ที่เรือนวินาศในช่วงนี้ระวังนะครับนับจาก27เป็นต้นไปเนี่ย จนถึง เดือนกรกฎาคมเลยนะการเงินปกติครับแต่รายจ่ายเข้ามาเนี่ยต้องเตือนไว้นะครับเพราะว่าการเงินเกือบทั้งเดือนเนี่ยดีที่สุดแล้วแต่รายจ่ายนับจาก27ต้องระวังบางครั้งมาจาก การที่เป็นดาวพระพุธเนี่ยเรื่องของการเดินทางการ ติดต่อสื่อสารเดินทางต้องระมัดระวังครับจะมีรายจ่ายแฝงรายจ่ายฉุกเฉินนะครับหรือถึงสุขภาพด้วย เรื่องของระบบอาหารการกินทางเดินหายใจนะครับระมัดระวังรายจ่ายช่วงปลายเดือนแค่นั้นนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าการเงินเดือนนี้ดีมากๆนะก็วางแผนให้ดีนะครับท่านจะได้มีหลักทรัพย์นะ เงินทอง มาเหลือนะครับบริหารได้ในระยะยาวได้นะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับเดือนนี้มาตรฐานเดิมไม่ได้ไปย้ายไปไหนนะครับยังมาตรฐานอยู่ที่เรือนมรณะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับมีบางช่วงบางเวลาเท่านั้นที่ต้องระวัง แต่โดยรวมเนี่ยใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย อาจจะเหินห่างห่างไกลเรื่องของหน้าที่การงานกันบ้างหรือว่าเวลาเนาะควรเอาใจใส่กันนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ต้องดูนิดนึงนะครับช่วงวันที่ 12-13 ครับช่วงนี้ความรักเนี่ย เรียกว่าดาว มาเล็งกับตำแหน่งคู่เรือนคู่ครองช่วงนี้ต้องเอาใจใส่กันให้ดีให้มากนะครับบางครั้งอาจจะมีเรื่องของอารมณ์นะโหนหันพันแล่นไปบ้างนะครับผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้ว อีกช่วงครับช่วงวันที่ 26-27 ครับช่วงนี้ดูแลแฟนให้ดีครับอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วประคับประคองผ่านไปได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ยังโสดนะครับดูดาวรักใหม่ประกอบถือว่ารักใหม่หรือว่าการมีคู่ครองเนื้อคู่ถือว่าดวงเปิดแล้วนะครับตลอดทั้งเดือนเนี่ยเพียงแต่ในช่วง ช่วงที่1ถึง14 ก็มีโอกาสสูงครับช่วงนี้ดีด้วยนะมีคนเข้ามาพูดคุยอาจจะเป็นคนในที่ทำงานหรือว่าประกอบงานสายงานวิชาชีพเดียวกัน คุยกันได้นะครับเข้ามาหรือว่าดาวรักใหม่ประกอบเปิดแล้วนะครับแล้วก็15 มิถุนายนเป็นต้นไปก็ยังมีนะครับเรียกว่าคุณจะมีเสน่ห์สูงนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่โสดตลอดทั้งเดือนถือว่าค่อนข้างจะดีและเป็นไปได้ก็แนะนำนะครับช่วง1-14 จะดีกว่าเพราะว่าดาวเป็นเกษตรด้วยนะครับมีโอกาสพบรักแท้ได้เลยนะครับ ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับเรื่องของโชคลาภลาภผลที่ได้รับจากผู้อื่นโชคลาภแบบฟลุกๆนะลาภลอยเดือนนี้ดู2ช่วงเวลาครับช่วงที่1ถึง10 มิถุนายนช่วงนี้ดาวพระพุธยกเข้ามาครองตำแหน่งอยู่มาตรฐานปกตินะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการทำงานเลขเกี่ยวกับประจำตัวที่ทำงานเลขเกี่ยวกับการประกอบสัมมาชีพของคุณค้าขายดูเลขท้ายเบอร์โทรนะครับหรือเลข6ครับต่อมาช่วงที่11 มิถุนายนถึง27นะครับมิถุนายนช่วงนี้ดาวพระพุธจรย้ายราศียกเข้ามาครองมาตรฐานที่เรียกว่าเกษตราธิบดีมีโชคลาภค่อนข้างจะเด่นนะครับช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับ พี่น้องเพื่อนสนิทของคุณครับเลข ประจำตัวที่ทำงานก็ได้แต่แนะนำว่าเป็นเลขท้ายเบอร์โทรของคุณเป็นหลักนะครับหรือเลข4ครับ ส่วนดาวที่คุณท่านโชควาสนานะครับในเดือนมิถุนายนช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นมี2ดวงครับดาวพระพุธหรือเลข4แล้วก็ดาวพระศุกร์หรือเลข6ครับส่วนดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวให้คุณท่านโชควาสนา ดาวเด่นคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับแล้วก็อีกหนึ่งดวงก็คือดาวพระศุกร์นะหรือเลข6ดาวรองดาวเสริมคือดาวพระพุธหรือเลข4ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางโชคลาภครับช่วงที่1ถึง10 มิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย21 บาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ส่วนการทำบุญเสริมดวงด้านโชคลาภช่วงวันที่11ถึง27 มิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทาง ทิศใต้ครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ